รื่องแบบสำคัญมากกว่าสี
Luxury Agent เลือกสีเสื้อผ้าแบบไหนไปพบลูกค้าดีคะ
การที่เลือกสีเสื้อผ้านะคะ ในการทำอาชีพ Luxury Agent นะคะ สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราไปโครงการใหญ่ๆหรือว่าไปโครงการที่เป็น developer ระดับ Luxury เขาจะมีสีโทนที่เขาเรียกว่า neutral ใช่ไหมคะ สีน้ำเงินเข้ม สีกรมนะ navy blue อย่างเงี้ยหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ สีครีมนะคะหรือสีเทาอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่สีดำค่ะเพราะว่าสีพวกนี้มันเป็นสีที่สุภาพนะคะแล้วก็ใช้ในการติดต่องานกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นเอเจนต์ที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด แล้วไม่ได้มีสีเสื้อผ้าคุมโทน บางทีเราก็อยากแต่งตัวแบบสีสันที่เราชอบนะคะ แนะนำว่าเดี๋ยวนี้ค่ะคนเขาก็เปิดใจแล้วค่ะในเรื่องสีสันเราจะใส่สีแดงก็ได้ค่ะ แต่ควรเป็นแทงโทนที่เลือดหมูนะคะ ที่ไม่ใช่โทนที่เขาเรียกว่าจัดจ้านเกินไปนะคะ แต่แนะนำนะคะว่าเรื่องแบบสำคัญมากกว่าสี ถ้าคุณอะใส่เสื้อผ้าสีดำสีน้ำตาล สีเทาสีสุภาพ แต่เป็นสายเดี่ยวเป็นเกาะอกอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจำไว้ 2 อย่างค่ะ คือ 1 แบบที่เหมาะสมสุภาพ 2 สีที่เป็นสี neutral ค่ะ จะปลอดภัยแล้วก็สุภาพมากที่สุดในการดีลกับลูกค้าค่ะ